ระฆังแล้วนะคะ เขียนชื่อเราเขียนชื่อใส่ระฆังแล้วอะตอมกับออโต้กิตตนนท์ชุมพลกฤษณพลหอมจันทร์อ่าเสร็จแล้วนะคะไป ตอมตอมลุกขึ้นครับ อะตอมลุกขึ้นเอาระฆังไปใส่ อ่ะลุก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  ไปเดินลุกไปเดินไปหาพ่อ
อันนี้ปู่อะไร
ได้ ปู่ใสนี่นะ อ่ะเอาระฆังไปใส่
แล้วคำไปใส่
เอาพาลูก นี่ใกล้ๆนี่ต่ำๆนี่ไง
แขนแขนแขน แขนแขน เดี๋ยวเดี๋ยว มามาแล้ว เอาต่อต่อแขน เอาแขน
อ่ะพี่ตอมพี่ตอมอ่ะเสร็จแล้วออโต้เสร็จแล้วสาธุแล้วลูกสาธุ ออโต้สาธุ
อันนี้ปู่อะไร
แขนต่อเลยน้อง
สาธุตอมสาธุลูก
สาธุครับ
ต้นระฆังวันนี้อาจารย์กาโต้จะมา ระฆังเงินระฆังทองนะ